คุณเอกภพว่ากว่าจะรอแฮร์คัทต้องใช้เวลาเท่าไหร่ครับ รอเขาเสนอมาครับรอเขาเสนอมาเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเข้าข่าวเดี๋ยวจะเข้าเรื่องให้ฟัง <laughs> ทักทายกันก่อน คุณนิธิโรจน์ผมก็ว่าจะรอแฮร์คัทแต่ ซี เอ็ม บี ไม่เล่นกับผมไม่ลดเลยทำยอมไปเรียบร้อยแล้วครับถ้าผมปล่อยอีกนาน ไม่จะถูกฟ้องบังคับคดีอ้าวก็ทำยอมไปแล้วก็จบแล้วสิฮะ หมายถึงจะปล่อยหมายถึงทำยอมเสร็จแล้วจะปล่อยเหรอ ซี ไอ เอ็ม บี ก็ให้นะแต่มันก็แข็งจริงแต่ว่ามันก็ให้นะอืม ก็ถ้าเกิดไม่จ่ายจริงเดี๋ยวเขาก็บังคับคดีมีอะไรให้เขาเยอะ คุณวิชัยบอกว่าสงสัยรบกวนสอบถาม มาตรฐานในการปล่อยกู้ต่างๆของแบงก์เท่าที่เคยฟังคุณอู๋มาค่อนข้างปล่อยกู้อย่างเข้มงวดมากคำถามคือเข้มงวดมากขนาดนี้ทำไมยังเกิดหนี้เสียเยอะ หรือว่าการปล่อยกู้ต่างๆยังคงมีช่องโหว่เฮ้ย การเกิดหนี้เสียเยอะมันไม่ได้เกิดกับแบงก์ปล่อยกู้แบบไอ้นี่มากนะคือลูกค้ามันเปลี่ยนไปเอง <coughs> จริงๆ เอาตัวอย่างง่ายๆนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่าคุณเนี่ย จะกู้ซื้อบ้าน หนึ่งหลัง เขาก็จะบอกว่า เออเนี่ยถ้าจะกู้ซื้อบ้านนะ ควรไม่ไม่ควรมีหนี้บัตรเครดิตเยอะนะอ่าเราก็เออไม่มีเว้ยหรือบางคนก็อาจจะ <coughs> เอาเงินไปเคลียร์บัตรแต่ยังไม่ปิดบัตรบางคนก็ปิดบัตรไปเลยนะแล้วก็ทำตัวแบบ สะอาดเลยไปยื่นกู้บ้านอืม นะครับ บางคนพอไปยื่นกู้บ้าน กู้บ้านได้กู้บ้านเขาก็เข้มไงใช่ไหม สินเชื่อบ้านวิเคราะห์สินเชื่อบ้านเขาเข้มอ้าวพอคุณกู้บ้านได้เสร็จอ้าว เฮ้ยโล่งละกู ทำตัวเป็นเด็กดีมาตั้งนานกู้บ้านเสร็จเรียบร้อยต่อเติมบ้านต่อเติมครัวแบบพี่หนุ่มเนี้ย โอ้โหผู้รับเหมา ห้าโอ้โหทำไงวะแม่งไม่มีตังค์ละกู้สินเชื่อบุคคลต่อเติมบ้าน กู้สินเชื่อบุคคลมาเสร็จเรียบร้อยเอาแอร์อีกอะแอร์อีกสามสี่เครื่อง อ้าวบัตรเครดิตรูดแม่งเลย นะ <laughs> นะเต็มวงเงินละ คุณลองนึกดูนะ ก่อนที่คุณจะกู้ซื้อบ้าน คุณ ถูกไหมลองนึกภาพดูนะวันนี้คุณไม่มีหนี้บ้านคุณไม่ต้องผ่อนบ้านนะ ตัวเบาๆเลยนะ เออ แต่พอคุณมีบ้านปุ๊บกู้บ้านได้สามล้านคุณต้องผ่อนแล้วนะเดือนประมาณหมื่นกว่าบาท นะ จากที่ไม่ต้องผ่อนอะไรเลยอ่ะกลายเป็นว่าเนี่ยพอเดือนนี้คุณกู้ได้ปุ๊บเดือนหน้าคุณต้องผ่อนแล้วนะหมื่นกว่าบาท เป็นอยู่มันเปลี่ยนไปนะ <laughs> ความเป็นอยู่มันเปลี่ยนไปเลยนะจากไม่ต้องผ่อนกลายเนี่ย มันมันไม่ใช่แบบ มันพลิกฝ่ามือเลยนะจากไม่ต้องผ่อนกลายเป็นผ่อนน่ะ ถูกไหมจากที่คุณไม่มีหนี้บ้านอยู่ดีวันดีคืนดีเดือนหน้าเนี่ยคุณมีหนี้บ้านคุณต้องผ่อนแล้ว พอคุณผ่อนหนี้บ้านเสร็จด้วยความที่ไม่เคยผ่อนมันตกกระจายเฮ้ยเงินกูหายไปเยอะเลยเว้ยเดือนเดือนนึงกูต้องไปผ่อนบ้าน เออแถมแม่งต้องไปต่อเติมนู่นนี่นั่นอีกเอ้าเอาสินเชื่อบุคคลสินเชื่อบัตรเครดิตไปรูดซื้อแอร์ซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้าน <coughs> คราวนี้แหละนะ มันก็เลยทำให้กลายเป็น หนี้เสียเพราะมันตึงนะอันนี้คือสินเชื่อบ้านนะ <coughs> สินเชื่อธุรกิจ สินเชื่อธุรกิจก็ ลูกค้าที่มีประวัติดีธุรกิจดีนะกู้ สร้างโรงงานสั่งซื้อเครื่องจักรมีวงเงิน โอ ดี อ้าวธุรกิจดีโคมคามโคมคาม ทุกธุรกิจพอเริ่มธุรกิจเริ่มดีทุกธุรกิจทุกเจ้ากิจการ ก็จะนะ ฝันเฟื่องอยากจะขยายธุรกิจ นะ นะเอาไม่ผมไม่ได้ว่าคุณเอ็มนะอย่างคุณเอ็มเห็นไหมเขาขายดีเขาก็ยังมี สาขาตั้งหลายสาขาเลยเห็นไหมอย่างของคุณเอ็มอ่ะ แต่ <coughs> คุณเอ็มเขาคงไม่ได้กู้หรอก เออนะแต่อย่างลูกค้าผมเนี้ยเป็นเจ้าของกิจการลงอย่างวันนี้ล่าสุดลูกค้าผม งานอยู่ที่ระนอง <laughs> เราเคยใครเคยดูคลิปผมบ้างที่ผมไประนองแล้วผม เสียสตินิดนึงวันนั้นกินเหล้าเมา <laughs> ถ่ายคลิปลง YouTube อีกต่างหากนะ เออ วันนี้ ก็คุยกันมาวันนี้วันนี้บอกพี่อูโอ้ยผมมีวงเงินมาเป็นสิบเล่าเนี่ยอยากเอาอีกพี่อูหาให้ผมหน่อย บอกได้ครับได้ครับเดี๋ยวแนะนำแบงค์ให้ครับเขาบอกเขาอยากได้แบงค์กสิกรนะบอกโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวหาให้ครับ เนี่ย เผลอไปแป๊บเดียวกลับมามีมีทีมีวงเงินยี่สิบสามสิบล้านแหละ แล้วมันก็จะเริ่มห้าวไง มันก็จะเริ่มหาวงเงินกู้ไปเรื่อยๆมันก็ขยายกิจการไปเรื่อยเหมือน เอ็มดูดิพอร้านขายดีเฮ้ย แม่งกูมีร้านเดียวเนี่ยกูมีแค่หนึ่งหน้าร้านเนี่ยกูขายได้กำไรเดือนละสามสี่หมื่นนะเว้ย แล้วถ้าเกิดกูมีสามสาขาล่ะแทนที่จะได้กำไรหลังสาขาละสามสามสาขา ก็มีกำไรแสนหนึ่งเลยนะเว้ยเฮ้ยกูก็ขยายกิจการดิวะ อืมนะ นึกภาพออกไหมพอเรากู้เงินแบงค์แรกได้ธุรกิจเราดีเราเริ่มขยายกิจการ มันก็ต้องมีแบงค์อื่นมาเติมให้เอา มันก็มาจีบเราก่อนแบงค์อื่นมันก็มันมันก็มันมันจะมันจะมาจีบก่อนมันจะไม่กล้าดึงออกมาทั้งพวงหรอกมันมาจีบก่อนดูก่อนมันก็เอาไอ้นี่มีเงินยี่สิบล้าน <coughs> ใช่ป่ะ นะอีกอันก็ไปห้าล้านก่อนดิพี่เอาไปเพิ่มสภาพคล่อง เออนะครับอีกแบงก์มันก็เอาไปอีกสี่ล้านพี่ อ่ะอันนี้ก็เอาเติมมีอยู่ยี่สิบเอานี่มาห้าเอานี่มาอีกสี่ นะ <coughs> หนี้มันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะฮะพอสุดท้ายเนี่ยไอ้เจ้าหนี้หลักแม่งเริ่มหนาวแล้วเฮ้ยเฮียเฮียมีหนี้ผมอยู่เดิมอยู่ยี่สิบล้าน นะแล้ว เนี่ยผ่านมาปีสองปีเฮียไปเป็นหนี้เพิ่มมาอีกสองสามเจ้านี่ไอ้เจ้าหนี้หลักเริ่มหนาวแล้วเหมือนกันนะ เออแต่ว่าเจ้าหนี้หลักมันก็อาจจะไม่หนาวเท่าไหร่เพราะว่าหลักประกันที่เรียกว่า core asset งานยังอยู่กับมันอยู่ ถ้ามีปัญหาขึ้นมา มันก็ล็อกได้ตรงนี้นะแต่นี่คือทั่วไปที่ ที่มันเป็นหนี้เสีย ไม่ได้แปลว่าวิเคราะห์ไม่ดีนะไม่ใช่เพราะว่ากู้ปุ๊บเสียปั๊บไม่ใช่นะครับส่วนใหญ่ไม่ใช่แบบนั้น ส่วนใหญ่เขาวิเคราะห์มาดีอะครับเพียงแต่ว่าลูกหนี้นั่นแหละ <laughs> ที่ที่ทำให้ตัวเองเสียเอง นะเออนี่ตอบ ตอบพี่เอ่อใครนะ พี่วิชัยนะฮะอืม กูเรียกว่าของผมแค่เล็กๆเองครับเงินกู้อาจจะไม่เยอะอาศัยเก็บเล็กผสมน้อยค่อย เดินช้าแต่ไม่หยุดเดินโอ้โห เยี่ยมมากเลยคำนี้อ่ะเดี๋ยวไป ตอบคุณพินโยนผ่อนโลนก่อสร้าง เป้าต่อไปลดจำนวนเงิน โอ ดี ที่ต้องใช้ไอ้ลดจำนวนวงเงิน โอ ดี ที่เหมือนบัตรเครดิตอ่ะโคตรยากเลย นะแต่ผมว่าคุณพินโยน่าจะได้แหละเพราะคุณพินโย จากการ เรามาพูดคุยสนทนาผ่านทางนี้เราเริ่มรู้สึกว่าอ่าคุณพินโยน่าจะได้นะ <coughs> คุณนฤมลติด เก้าหมื่น ยอมติดบูโรขอส่วนลดเขาเหลือแค่ห้า ใช่ไหมฮะ จบหรือเปล่าฮะจบใช่ป่ะโอเค เยี่ยมเลยถ้าจบเขียนมาหน่อยว่าจบแล้วแบงก์อะไรฮะเพื่อนๆจะได้รับรู้เป็นวิทยาทานด้วยนะครับคุณนฤมล มาแล้วว่าเป็น Citibank โอ้โหเยี่ยมมากเลยนะครับถ้าเกิด Citibank เอ่อ เก้าหมื่น หรือ ห้าหมื่นห้าพัน นี่ถือว่า เก่งมากนะครับเพราะ Citibank ส่วนใหญ่จะลดให้แค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ช่วงหลังๆเนี่ยผมได้ยินข่าว Citibank ลดให้กันลดกัน สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาเยอะขึ้นนะ ในรอบ สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ย Citibank เริ่มอ่อนลงแล้วนะครับตอนนี้ Citibank เริ่มรับ แฮร์คัท แล้วนะครับเดิม เซ็นนะ อ่านะครับนี่คือข่าวดีนะคุณนฤมลจบไปแล้วนะครับ เก้าหมื่น จ่ายแค่ ห้าหมื่นห้าพัน แล้วหมดหนี้ คุ้ม <laughs> คุ้มนะฮะยอมติดบูโรนะแต่ได้ส่วนลดคุ้มกว่าอ่า คุณณรงค์ฤทธิ์คุณสุพจน์บอกว่าถ้าอยากผ่อนรถยังเป็นหนี้ ห้าแสนจะปิดหนี้ให้ไวต้องจ่ายเท่าไหร่ดีครับถ้าเงิน สามหมื่นห้าพัน ค่าผ่อน คุณผิดคุณสุพจน์คิดผิดแล้ว การผ่อนรถอ่ะคุณจ่ายเยอะมาอะไรลงไปเลยมันคิดเป็นค่างวดมัน flat rate มันคิดดอกเบี้ยแบบมันให้จ่ายแบบ flat rate มันไม่ได้ลดต้นลดดอกครับ ผ่อนมีเงินเยอะก็ไม่จำเป็นต้องไปผ่อนมันก็ผ่อนตามระบบมันไป ไม่มีประโยชน์ครับเพราะมันต้นลดดอกอืม นะไม่ใช่ลดต้นลดดอกครับ ไม่จำเป็นต้องไปไม่ต้องเป็นต้องจ่ายไว ให้ไวเท่าไหร่เพราะว่าไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์เลยไม่มีประโยชน์เลยอืม คุณณรงค์ฤทธิ์ว่าทุกคลิปของช่องนี้เป็นประโยชน์แน่นอนครับโอ้ขอบคุณครับ แต่ก็ไม่เห็นมีคนไม่เห็นมีคนค่อยฟังเลยดูดิมันฟังอยู่ร้อยเจ็ดสิบคนเอง <laughs> เออเป็นประโยชน์แต่มันไม่ค่อยฟังกันนะเออ คุณเอ็มบอกว่า โพสต์ดอกเบี้ยลดแบงก์เขาคิดดอกเบี้ยล่วงหน้าไปแล้วผ่อนไปตามงวดดีกว่าครับยังไงก็รอเฮียขยายความอีกทีโอเค คุณดิดสวัสดีครับ คุณธีรยุทธ์สวัสดีครับ คุณกาภูมิบอกว่าแฮร์คัทไปแล้วปิดหมดทุกบัตรจะทำไงถึงจะกู้บ้านได้ครับธอสไงฮะธนาคารอาคารสงเคราะห์ปิดหนี้แล้วไปยื่นกู้ได้ครับ อืม ทำลายทำระบบทำมาหากินของหลายคนเลยนะหลายคนไม่รู้นะว่าติดประวัติเครดิตบูโรแล้วปิดหนี้แล้วอ่ะอย่างน้อยสามเดือนหกเดือนแล้วแต่เคสนะธอสเขารับลูกค้าผมมาเต็มไปหมดเลยผมแนะนำไปอ่ะ เออ นะมันจะมีพวกบางเพจมันจะแบบเนี่ยติดบูโรก็รับก็เคลียร์ได้นะอะไรอย่างเงี้ยจริงมันไม่ต้องเคลียร์หรอกเขาให้อยู่แล้วครับธอสอ่ะ <laughs> ไม่ต้องไปเสียค่าคอมมิชชั่นคอมมิชชั่นอะไรนะครับไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรเลยครับมันเป็นระบบที่เขาให้ธอสปิดหนี้แล้วเป็นหนี้เสียปิดหนี้แล้วไปยื่นกู้ได้ครับ สามเดือนหกเดือนปีนึงแล้วแต่แล้วแต่คุณสมบัติของคุณครับบางคนก็ หกเดือนบางคนก็สามเดือนบางคนก็ต้องปีหนึ่งอืมแต่ถ้าเกิดคุณแบงก์อื่นนี่คุณต้องรอสามปีครับเดี๋ยวธอสได้เลยครับ คุณสมมติว่าอ๋อครับถ้าถามถ้าปิดหนี้ลด ลดให้หมื่นกว่าบาท ใช่ก็คือนั่นต้องปิดทั้งก้อนไง มันลดหนี้ให้แค่นิดเดียวแต่ถ้าเกิดคุณจะแบบจ่ายแบบบ้านเงี้ยแบบจะรีบโปะโปะโปะให้ไม่ต้องไปโปะแต่ถ้าเกิดจะจ่ายทีเดียวช็อตเดียวอ่ะเอออันนั้นนะได้ลดได้ลดส่วนลดนิดนึง อืมคุณพลอยซ่าพาแซบนะฮะ พลอยซ่าพาแซบบอกว่าติดตามมาตลอดตอนนี้กู้บ้านผ่านแล้วขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆนะครับ ครับเอ้าทำไมจะพูดครับล่ะ โอ้ใส่นี่จะเป็น จะเป็นโปรไฟล์ แฟนนะครับผมยินดีด้วยนะครับ <coughs> คุณณรงค์ฤทธิ์บอกว่าจากคนหนี้เสีย ติดเครดิตเคลียร์หนี้เมื่อปีที่แล้วทุกทุกบัตรเดือนหน้ายื่นกู้ซื้อบ้านได้วงเงินหกล้านโอ้โห สุดยอด <laughs> ผมฟังข้อมูลดีๆจากช่องนี้แหละครับโอ้ยสุดยอดเลยครับ เก่งมากเลยครับคุณณรงค์ฤทธิ์โอ้ไหนขอดูหน้า ขอดูหน้าใกล้ มันใกล้เหลือเกินนะโอ้ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยครับจากคุณณรงค์ฤทธิ์เป็นหนี้บัตรแค่ประมาณล้านสองล้านนะครับตอนนี้เดี๋ยวคุณณรงค์ฤทธิ์เป็นหนี้บ้านหกล้านแล้วนะครับยินดีด้วยครับยินดีด้วยอืมเก่งมากเก่งมากอืม คุณเอ็มบอกว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยฟังหรือสนใจเรื่อง ไฟแนนซ์ เรื่องการเงิน วันหนึ่งมีปัญหาจึงจะหาวิธีทางแก้ไขปัญหา แต่ถ้าวันนี้เรามีความรู้การเงินมันได้เปรียบคนอื่น เยี่ยมเลย ที เอ็ม บี ติดบัตรเครดิต สามหมื่นสี่พัน รวมดอกเขาให้จ่าย สองหมื่นเจ็ดพัน ดีไหมอุ้ยน้อยไปอะครับ น้อยไปสัก สองหมื่น ก็ยัง ไม่น่า ต่อรองดูครับต่อรองดูอืม คุณสุพจน์ว่าประเด็นพอไปยื่นกู้บ้าน ออกได้ไม่เต็มแต่ซื้อบ้าน หนึ่งจุดเก้า ล้านติดเรื่องรถที่ผ่อนอยู่เลยกู้ได้ไม่เต็มครับเลยอยาก แจ้งติดยังผ่อนรถอยู่ครับ ทั้งที่หนี้อื่นไม่มีประวัติเครดิตก็ไม่ได้ติดเครดิตบูโรโอเคต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดพี่ติดรถก่อน ต้องบอกเขานะครับ แต่ว่าเขาก็ขายรถไปเลยนะ คือถ้าเกิด พี่สุพจน์ไม่มีเงินสมมติพี่สุพจน์ต้องปิดต้องปิดรถประมาณ สี่แสน สมมตินะครับ แล้วพี่สุพจน์ไม่มีเงิน ไม่มีเงินในบัญชีเงินฝากหรือให้ให้ธนาคารมันเห็นน่ะแล้วเอา มันก็ไม่เชื่อนะ มันก็ไม่เชื่อว่าเป็นหนี้ว่าเป็นเงินพี่สุพจน์นะ ไม่ใช่ไปปิดแล้วก็ยังกู้ไม่ผ่านอยู่ดีนะฮะ เออ <coughs> นะต้องระวังนะ แต่ถ้าเกิดพี่สุพจน์เอาไปปิด พี่สุพจน์ก็บอกว่าอ๋อผมขายรถแล้วครับพี่ขายรถไปแล้วครับ <laughs> นะแต่มันไม่แน่เสมอไปว่ามันจะให้นะครับกรณีแบบนี้ผมบอกก่อนนะเออ ไปว่าจะให้นะ คุณเอบอกว่าเห็นรุ่นน้องหลายคนไปเล่นเล่นคริปโตหวังรวยเร็วถ้าเหรียญมันขึ้นก็อาจจะรวย ดอยล่ะสำหรับผมงานสร้างขยับขยายค่อยๆเติบโตบริหารเงินดีๆผมว่า เอาบวกความรู้การเงินแบบใหม่เข้าไปสามารถรวยได้ เยี่ยม เมื่อไหร่ผมจะได้ไปกินร้านคุณคุณอยู่ที่ไหน ใช่ไหมเอ๊ะกาฬสินธุ์ใช่ไหมเออ คนไหนต้องมี หาคุณเอ็มสักทีน้องนัทนี่ไปมาแล้วนะน้องนัทหมูปิ้งนี่ไปมาแล้วน้องเอ็มน้องเอ็มพิซซ่านี่ยังไม่เคยไป คุณธานีว่าโรงงานติด เอ็น พี แอล มาหนึ่งปีแล้วโดนแบงค์ฟ้องอยู่ก็สู้ไประหว่างสู้เอาโรงงานให้เช่าเก็บกินแบงค์มายุ่งส่วนนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับไม่ได้ครับ ไม่ได้เป็นของเราอยู่ครับ คุณธนมนของเพื่อนฝากถามค่ะ ของสินเชื่อเจมาร์ทสามารถขอแฮร์คัทได้ไหมได้แต่ว่าแม่งโคตรโหด คุณ อะไรเนี่ยอน อนนนะนะฮะอนนนะ ขออ่านผิดขออภัยนะฮะสวัสดีครับ เจ เอ็ม ที จะส่งข้อมูลเราไปที่เครดิตบูโรหรือเปล่าครับ ผมไม่แน่ใจว่า เจ เอ็ม ที อยู่ในเครดิตบูโรเปล่านะ <coughs> ไม่แน่ใจนะน่าจะน่าจะอยู่นะอืม คุณเอบอกว่าส่วนใหญ่พอมีเงินเอาเงินไปใช้ผิดประเภทพอเงินขาดมือปัญหาก็เกิดแก้ไม่ได้ปัญหาบานปลายก็เกมละครับอืมถูกต้องครับ คุณโคบอกว่าสวัสดีครับเป็นพนักงานเงินเดือนบริษัทเอกชนแต่เป็นหนี้เสียโดนฟ้อง อืมแต่โดนสืบทรัพย์อายัดเงินเดือนหรือเปล่าก็คงต้องโดนอ่ะ คงต้องโดนล่ะครับ คุณหนุ่ม พิงนะฮะบอกว่ากรุงศรีแฮร์คัทยากไหมครับไม่ยากครับกรุงศรี ครับ คุณเอ็มบอกว่าปีสองปีนี้ขอพักสงบ ขอพักส่งเงินกู้ไว้ก่อนขอเยอะๆช่วงนี้หมดไปเยอะเออรวยจังเว้ย เยี่ยม คุณโยโย่ว่าผมเลือกชักดาบ <coughs> นี่คือชักดาบคือเก็บเงิน ไหม <laughs> คือ คือไม่จ่ายแม่งอะไรเลยสักอย่างใช่ป่ะ เออนี่ผม ผมจัดไลฟ์ไปผมต้องเอาไอ้เครื่องวัดออกซิเจนมาวัดด้วยนะ <laughs> ออกซิเจนในปอดผมเป็นไง ตอนนี้ออกซิเจนในปอดผมอยู่แค่เก้าสิบเจ็ดเองเว้ย ผมเป็นหนี้ เอส ซี บี สองล้านจะขอ ที่ดินเป็นสินทรัพย์อยู่เขาจะยอมไม่ยอมหรอกครับบอกแล้วว่า เอ่อเงินกู้แบบที่มี asset อ่ะมันไม่ให้หรอกครับอืมเงินกู้แบบมี asset ไม่ให้หรอก นี่คือบัตรเครดิตครับแต่มีบ้านกับที่ดินปลอดภาระอ๋อมีบ้านกับที่ดินปลอดภาระ เออ <coughs> จะขอแฮร์คัท ก็ มันต้องถามตรงๆว่าบ้านที่ดินปลอดภาระมันอยู่ บ้านเลขที่บ้านเขาเรียกว่าไงมันชื่อคุณอยู่ในทะเบียนบ้านหลังนี้อยู่หรือเปล่าล่ะถ้าเกิด มีที่ดินปลอดภาระมันก็คุยไม่ง่ายครับคุยไม่ง่ายอืม เพราะอย่างเวลาในตอนที่คุณไป สมัครบัตรเครดิตตั้งแต่แรกให้คุณกรอกนะบ้านที่อยู่อาศัยเป็นของใครเป็นของตัวเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันมีข้อมูลหมดอะ เออคือถ้าให้ผมแนะนำก็คือว่า ก็ลองดูก่อนก็ลองดูก่อนลอง แฮร์คัท แต่ว่าโอกาสจะได้ แฮร์คัท แบบเยอะๆมันอาจจะไม่ค่อยมีนะครับอืม คือคุณไปแข็งมากไม่ได้อะ ประมาณนั้นอะ อืมโอเคมีคำถามถามมานะครับ ผมก็ กด เข้าข้อมูลผมก่อนนิดนึง อ่าไม่มีคำถามว่าผมไปละแล้วก็พรุ่งนี้คงไม่ได้จัด นี้ อ่าจะเดินทางไป ภูเก็ตนะครับจะเดินทางไปภูเก็ตนะก็เดี๋ยวจะถ่ายคลิปสนุกๆมาฝากแล้วกันเพราะว่าทริป คือไปทริปเจรจาหนี้นะฮะทริปเจรจาหนี้นะไปภูเก็ตครั้งนี้เราไปเจรจาหนี้แต่ว่าเราต้องไปเจรจาหนี้ที่กระบี่ นะด้วยความที่ลูกค้าต้องออกค่าใช้จ่ายให้ผมทั้งหมดผมก็เกรงใจลูกค้าเพราะว่าตั๋วเครื่องบินกระบี่แพงมาก ไม่รู้มันจะแพงไปถึงไหนนะ คือแบบจองไม่ทันผัดไปแค่วันเดียวนี่แม่งขึ้นไปหลายพันเลยผมเลยจำเป็นต้อง เอ่อไปลงที่ภูเก็ตแล้วขับรถไปกันอ่ะเออเปลืองค่าน้ำมันคุ้มกว่า เปลืองค่าน้ำมันคุ้มกว่า คุณรัฐบอกขอบคุณมากครับ เดี๋ยวขอหลังไมค์อ้าวพิมพ์มาแล้วกันนะเดี๋ยววันนี้คงไม่ตอบใครแล้วล่ะเดี๋ยวนี่ผมก็ เตรียมตัวนอนแล้วฮะ